สวัสดีด้วยครับ อยู่กับเสนิวคนเดิม ที่มาช่วยยกของตอนน้ำท่วม ตกปลา
จะบ้าตาย
<laughs> ที่ทำคอนเทนต์ตกปลานานแล้วแต่ว่า ไม่มีใครมาด้วย
เจ๊เทน้ำเปล่าให้หน่อย ล้างมือ
เลือด
โอ้ย
<laughs> โอ้ยร้อนสัตว์อ่ะ
อุ้ยร้อน
ไอ้ ต้มมาม่าได้เลยอ่ะ โอ้ย
พรุ่งนี้กูน่าหยิบมาม่ามาด้วย
<laughs> เอาไว้กลางแดดต้มมาม่าได้
เย้
โอ้ย ใส่เสื้อมันนัดกันมา เมื่อก่อนสมัยนู้นผมก็มาตกปลากันอย่างนี้แหละแต่ไม่ใช่ที่นี่หรอก ตกที่โกกอีกโกกหนึ่ง ไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรเมื่อก่อนที่ใช้จะเป็นอีกอันหนึ่ง เหยื่ออีกอันหนึ่งเขาเรียกเหยื่ออะไรนะเส ที่เราปั้นกันตอนนู้นน่ะนะ ในกระติก อู้ แต่เมื่อก่อนจะเป็นสีเขียว แต่หอมมากเลยนะ น่าอีส <laughs> น่ากินมาก ปลาไม่กินก็กินขนมปังเอา <laughs> ทำไมกูไม่เอาหมวกมาวะ <laughs> เดี๋ยวหมวกอันนี้ไปผมเป็นรักหมวกของไอ้ชายใช้
ใต้บอกไงขึ้นบอก
ไม่เป็นไร การเดินทางเองผมเดินป่า ป่าจริงๆอ่ะแล้ววานเสหลบที่ไหนฝนตก ตรงนี้นะ <laughs>
หนังตากฝนก็ดีนะ
แม่งอยู่แล้วเมื่อวานวุ่นยิ่หายเลยลิงเนี่ยเมื่อวานมีคนแจ้งลิงมา เฮ้ยลงมาไอ้เหี้ยมันไม่หลบฝนกินแอปเปิลเลยสัตว์ลงมาลิงแม่งตัวอย่างอ้วนอ่ะพอจะไปใกล้แม่งก็จะกัดอีก ขู่ไอ้แม่ง พี่เบียร์เขาไปใกล้ๆไปเล่นกับมันอ่ะที่มันจะวิ่งไล่กัดเลยโอ้โหวิ่งกันที่บ้านก่อนจะมีฟังก์ชันเยอะเบ็ดเนี่ย มีไอ้นี่คีบกระดิ่งไว้ไปนี่ไปคัน
กระดิ่งกระดิ่ง
แล้วแม่ง ลมพัดมาก็กี้
กระดิ่งกระดิ่ง
<laughs>
ทุกวันนี้รู้สึกไร้สาระอยู่
โอ้ยเมื่อก่อนตกกัน มันจะมีโกกอยู่โกกหนึ่งไม่ได้ปลาก็กระโดดน้ำเล่น ง่ายดี
ตกปลาก็เล่นน้ำมีสองอย่าง
ฝั่งนู้นก็มีคนตกนะครับ นู่น อยู่นู่นเลย แล้วตรงนี้เป็นวัดแจ้งใช่ไหมเลย
วัดนี้ เขาไม่ทำเป็นเขตอภัยทานนะ
ใช่
เราตกได้เราไม่ผิดนะครับ
ไม่นับ ไม่นับไม่นับแต่เป็นวัดป่าโมกอีกเรื่อง โอ้ยผมมีเรื่องจะเล่าด้วยคนดู
เบ็ดเปล่าดอนบ้า
<laughs> มีเรื่องจะเล่าด้วยคนดูตาเสมาใช่ไหมไปนั่งเล่นกันให้อาหารปลากันแม่ง มีคน <laughs> พายเรือมาไอ้สัสเอ้ย เอาข่ายมารวบปลาไปเลย หน้าแพวัดเลยวัดป่าโมกเป็นไปได้ก็อย่าเลยครับหน้าวัดด้วยแหละ
แล้วตกหลังวัดครับ
เออใช่
เราไม่ตกหลังวัด
เราตกหลังวัด
เราอยู่หลังวัดครับ
ไม่นับฮะ ไม่เกี่ยว
บอกนะว่าแทนแทนแทนอ๋ออยู่ข้างหน้า
<laughs> ว่าไม่ได้เอามา
นึกว่าไม่ได้เอามา
โอ้โหโฟมนะ เมื่อก่อนถุงมันเท่านี้หรอวะ
ถึงแค่นี้แหละแต่ไม่ใหญ่แล้ว
เมื่อก่อนคือเอาวางตอนมีลมไม่ได้อะปิว
ตอนนี้ก็วางใหม่ได้
<laughs> จำได้เลยอยู่บนโกกแม่ง
ไล่เก็บในโฟน
กระจุยโฟมแม่งกระจุยหมดเลยลมพัดอะ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งไม่รู้ผมดึงคลิปมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดึงมา เดี๋ยวมันลงในช่องนี้แหละ มันเป็นของช่องเก่าถ่ายเอาไว้ไปตั้งแต่ตี 5เลยเว้ยถ่ายเอาไว้ไม่ได้ตัดลงตอนนั้นอะโทรศัพท์มันก่ำ โทรศัพท์ก่ำก็เลยไม่ได้ตัดลงตอนนั้นอะช่องเก่านะเดี๋ยวไปหาคลิปนั้นแล้วก็ลองดึงมาแล้วตัดลงให้ หนุกตอนนั้นหนุก เดี๋ยวจะเห็นวิวัฒนาการเลยเสนิวกับผมในยุคนั้นอะ <laughs> แต่ตอนนี้แม่ง
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> ตอนนั้นแม่งโคตรสุดอะ
ไปเรื่อย
โอ้โหไปไหนกันเต็มเลยถ้าเกิดถ่ายคลิปทุกครั้งที่ไปแล้วโห
เมมเต็ม
แม่ง เครื่องระเบิดอะเมื่อก่อนมันจะมีคันหนึ่ง ลองหยดน้ำไปตีป่า <laughs> ฟู
กับคันนี้แหละเบ็ดอะ
เย้
เบ็ดคันนี้ก็
โอ้โห
แต่ลอกคนละตัว
โหนี่เบ็ดแห่งความทรงจำเลยนะคุณดู
ว่างทิ้ง
<laughs> เมื่อก่อนเป็น ไปตีปลากันนะโห ไปเลยโว้ โอ้ยฝั่งนู้นเขาสาวแล้วได้หรอวะบอกเลยนะไอ้เสื้อที่ผมใส่กันอยู่เนี่ยโดนทักเสียมาหลายคนบ้างที่ผมเจอ ไม่ว่าจะเป็นคนตัดผมหรือคนอื่นที่รู้จัก ผมใส่ชุดนี้ทีไรถามว่าไปตกปลามาเหรอ
แล้วใส่ตกปลาให้ดูแล้ว
<laughs> เอาไปใส่ตกปลาอย่างเดียวเลย อันนี้มันของทีมไทเกอร์เขานะครับมันเป็นการอบรมเกี่ยวกับ กู้ภัยทางน้ำมาแหละ แต่ตอนนั้นที่ไปอบรมผม กล้ามเนื้อฉีกแล้วก็นั่งเฉย ส่วนเสเขา อึดอยู่แล้วเนี่ย เสอึดอยู่แล้ว ผมแม่งเหมือนจะไปเตะขอบสระแล้วแบบจังหวะเหวี่ยงอะ เรียบร้อยเลยกูเอ๋อเลยเหี้ยสุดท้ายแล้วก็ฝึกได้ ไม่ถึงวันตอนนั้นเราไปกี่วันเส
3 วัน 2 คืน
ที่ไหนอะไร เกี่ยวกับอะไรที่
นครปฐม
นครปฐมที่มันจะมี ไอเป็นเต็นท์แบบดูดาวอะเต็นท์กลมๆอะเดี๋ยวขึ้นภาพให้แล้วกันเป็นโดมอะตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นร่างกายคือไม่ไหวแล้วแต่ผมว่าคนดูส่วนมาก
โดม
ไม่เคย มีประสบการณ์มาตกปลาแบบนี้หรอกส่วนมากน่าจะตกในเกมนะต้องลองแต่ถ้าเกิดว่าอายุน้อยอยู่ก็ ให้ผู้ใหญ่พาไปด้วยรวมถึงหมายด้วย หมายแต่ละหมายเนี่ยโอ้เดี๋ยวตอนออกไปเนี่ยถ่ายให้ดู <laughs> ก็จะเป็นหมายที่ดีนะก็ลองดูครับลองดู บางคนอินบางคนก็ไม่อินนะร้อนเนี่ย บางคนก็ไม่อินแต่พวกผมอินนะตกปลา ชิลดิภาพหรือขี้ก็ไม่รู้
อืม
ลองซูมคูณ10ไปให้คนฝั่งนู้นเห็นได้จุดดำๆไอ้เหี้ยโทรศัพท์แม่งไม่มีการสั่นด้วย <laughs> ท้องฟ้าสวยมาก แต่ลองนะคนดูลองไปหาแบบที่ตกปลาดู พาเพื่อนพากวนไป หลุดออกจากแบบหน้าจอเกมอะไรเงี้ย เพราะส่วนมากคนดูส่วนมากของผมน่าจะอยู่กับเกมซะส่วนใหญ่ตอนแรกอะแว็บแรกที่ผมไปตรงนู้นอะ ตอนคุยกับเส
อือฮึ
เสบอกว่าเนี่ยหันซ้ายมาดิหันซ้ายมาเจอคนที่นี่อยู่ เจอคนล่องเรืออยู่ว่าแบบเอ้ยเฮียเดี๋ยวนี้เสอัปเกรดเอาเรือมาลงเลยเหรอวะ เฮียมองไปมองมาไม่ใช่นี่วะ <laughs> พอหันซ้าย เจอคนไอ้ดีอยู่ ตกปลาขึ้นเรือตกปลาอยู่ ใส่หมวกหันหลังให้ด้วยนึกว่าเส ไอ้เหี้ยไม่น่าใช่แล้วแต่ก็อยากมีประสบการณ์แบบนั้นเหมือนกันนะเอาเรือลงไปตกกลางแม่น้ำจะได้ไหมวะ นี่กลางแม่น้ำใช่ไหมว่าถ้าตอนนั้นโทรศัพท์ผมดีนะอาจจะถ่ายโมเมนต์ไว้แบบเยอะมากอะ ตอนไปตกปลานะ ตอนนั้นคนตกปลาเยอะอยู่ชีวิตวัยเด็กแสนมัน
สุดทรหด
<laughs> ฝนตกลื่นเลื่อนแม่งลงไปตกปลากัน
40ถ้าไม่กระตุกย้ายมานั่งโกงดีกว่าเรา
โอเค
ย้ายแล้ว
ไปนั่งตรงไหนวะนะ
ตรงที่เจเดินลงมาเมื่อกี้
อ๋อ ไอ้ดีแม่งน่ากลัวจัดเลยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ววัดแล้ว ฝั่งนู้นวัดแล้ว
นู่นวัดแล้ว
อุ้ยนู่นวัดเลย <laughs> วัดจริงเนี่ย
นู่นวัดเลย
<laughs> แต่ดูดราม่านะครับอันนี้ไม่ใช่เขตอภัยทานนะครับ มันเป็นแค่หน้าวัดเฉยๆใช่มันเป็นหลังวัดนั่นแหละ
โนอภัยทาน
<laughs> ไม่ใช่อภัยทานนะครับแต่จริงก็ไม่มีใครเขาจะไปตกหน้าหลังวัดตรงนั้นหรอก เขาก็จะเฉียงมาหน่อย
นู่น
แล้วก็จะมีนู่น <laughs> สองลำน่ะ
ท่าเรือ เมื่อคืนฝั่งนู้นก็วัดเอาวัดเอา ฝั่งนี้เงียบกิ๊บ
เท่าไหร่ฝั่งนู้นป่าดูเยอะ
ตอนแรกกลับมาข่าวนะตกปลา3 วันเนี่ยดำปีเลย
<laughs>
ไม่หมด
โอ้ยดูอากาศดิไหม
อุปกรณ์ safety ทุกอย่างพร้อม การเปียกน้ำ
การมาเลยมีดีด้วยเก้าอี้ด้วยนะ อีแคมป์
แต่ไม่ได้นั่งนะครับ แต่นั่งกับพื้นนะครับ
นั่งกับพื้น
เป็นผู้ชายติดดิน
ใช่ ติดทรายด้วย ติดตูดเลย โอ้ย กินสักหนับไป
จังหนับ
ลากให้แบบคันลงไปในน้ำเลย <laughs> ตัวใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย
อย่างวะ
จริงๆผมไม่เคยเข้ามาในนี้เลยเนี่ย ไม่เคยเข้ามาเลย เขาไม่ได้ใช้งานแล้วเหรอ
ไม่ได้ใช้แล้ว ช่วงนี้ท้องฟ้าสวย
ท้องฟ้าสวยจริง
แต่แดดก็เป็นใจ
<laughs>
แดดไม่เคยปราณีใคร
จริงเริ่มเก็บเบ็ดแล้ว เปลี่ยนที่ดีกว่าคุณดูตอนนั้นที่ตกกันมันเคยมีด้วยนะแบบ ติดมา2-3ตัว
อ้าว
อะไร อ้าว <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวดูไปว่าอุ้ย มันเป็นได้ที่หาดเว้ย
เดี๋ยวม้วนเคยหาย
ได้เลย เดี๋ยวป่าของจริง เลยครับพวกผมโจโฉนะฮะ นี่จะเดินป่ากันโอ้ ไปลงข้างล่างก่อนก็ดู เรียบร้อยเปลี่ยนที่แล้ว ลงจากข้างบนมา
ตูดแดง
ตูดแดงแน่นอนดูมือสิ <laughs> เนี่ย แต่ปกติโกกที่ผมเคยไปตกกันมันจะมีอีกชั้นหนึ่งสนุกคนดูลองดูหาสักทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดเด็กๆอยู่ก็เอาผู้ปกครองไป จะตกเป็นแบบเชิงกีฬาก็ได้แบบตกได้แล้วก็ปล่อยอย่างนั้นก็ได้พวกผมก็คือถ้าเกิดตกได้ก็ ประกอบอาหาร
เราตกเขาคนเดียว เราต้องเอาเขากลับด้วย
ใช่เขาเจ็บแล้วให้เขาเจ็บทีเดียว อาจจะสองที <laughs> รวยหน่อยก็เอาฟาร์มเฮาส์มาตกปลา ละลาย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขนมปังที่เขาเอามาขายปกติก็กินได้
มันคือขนมปังตกเกรด
ใช่
มันก็คือพวกฟาร์มเฮาส์นั่นแหละแต่มันตกเกรด
มันแค่ตกเกรดเฉยๆแต่ก็แดกได้แหละเขาดู ถ้าหิวก็กินไปเถอะพกนมพกไอ้ดีนมข้นหวานไป แล้วก็น้ำแดงไปราดเลยกินเลยถ้าหิวอะ
เดี๋ยวผมตีเบ็ดรอบนี้เดี๋ยวให้เจยิ้มให้ดู
<laughs> แซ่บเลย นี่น้ำแดง น้ำแดงจริงๆนะ
เฮลบอย
เฮลบอยเลยแหละ ถ้ามันคิดแล้วกินได้ครับคุณดู จริงๆเราไม่ค่อยสั่นแดกอยู่แล้ว
เรามาสั่นด้วย
<laughs> เออสันโดษมีอะไรก็แดก
จะเอาน้ำไหนล้างมือเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะสิ ต้องก้มเลย ถึงว่าไม่ถึงอะ โอ้ยเสเสโอ้ย ดีที่มีห้อยคอ
เลยคิดกับน้ำด้วย
โอเคกับน้ำแต่ต้องงมนะ <laughs> ไม่ลอยถ้ายังเห็นคลิปนี้ลงอยู่ก็แสดงว่าผมโทรศัพท์ผมรอดแล้ว กลับบ้านได้อย่างดีแต่เกิดไม่เห็นกันนั่นแหละ ไม่เห็นต่อไป <laughs> โอ้ยน่าอร่อยจังเลยคุณดูอ้าปากเร็ว
อ่ะ
<laughs> คุณดูอ้าปากเร็ว <laughs> น่าอร่อย
มา
เหมือนแท่งแหนมเหมือนกันนะ ดู
ตกมา
ไปแล้วครับ กลางแม่น้ำเสโสดนะครับ หนุ่มหล่อตี สูง ยาวไปกิโล
พูดไปเรื่อย
<laughs> คุณดู เมื่อกี้
มาไหมมา
มาไหม เมื่อกี้ดูไม่เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องไงกำลังจะพัก เติมนิโคติน อยู่ดี
มาจริงไหม
มาไหม ดูเลยฮะเส้นอยู่นี่
นี่มาแปลกนี้
โอ้ย หวานเจาะเลย เฮ้ยแต่เมื่อกี้คันนี่เลยเว้ยคันโยกไปเลยเว้ยคุณดูถ่ายไม่ทัน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออทำไมมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ที่เดี๋ยวดึงคันโยกอีกเลย เอาไปฮะร้อยต่อ
มึงไอ้เด็กมึง
<laughs>